อาจารย์สมจิต เกษรบัว ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและรองช้ำ อายุ 62 ปี ตั้งแต่ต้นปี 57 หัวเข่าเริ่มมีเสียงลั่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หัวเข่าขวาบวมขึ้นมา รู้สึกปวดและตึง นั่งงอขาไม่ได้ ต้องนั่งเก้าอี้ใส่กางเกง นั่งซักผ้าเหยียดขา งอขามากจะปวดเข่า ถ้ายืนทำกับข้าวสัก10 นาที จะตึงและปวดที่หัวเข่า เป็นรองช้ำ มีอาการเจ็บที่ส้นเท้าซ้าย ทำให้เวลาเดินหรือยืนนานๆ ปวดที่ส้นเท้าซ้ายมาก จนต้องเดินเขย่ง เริ่มใช้งานวิจัยแอปโก้แล้ว หัวเข่าดีขึ้น รู้สึกตึงน้อยลง ปวดน้อยลง และไม่บวม กลับมานั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ กลับมายืนใส่กางเกง ยืนทำกับข้าว และนั่งซักผ้างอขาได้ตามปกติ เรื่องรองช้ำดีขึ้น ใส่รองเท้าเดินได้ ไม่ปวด ปัจจุบันไม่มีอาการรองช้ำเหลือแล้ว ส่วนหัวเข่ายิ่งดีขึ้นมาก ยืนทำกับข้าวนานๆได้เป็นชั่วโมง สามารถใส่รองเท้าส้นสูงเดินออกจากงานได้ และนั่งวิปัสสนาได้นานถึง1 ชั่วโมง
ไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะพอหลังจากที่เปิดดูแล้ว เปิดหลายรอบค่ะเราดูเรื่องข้อเข่าอย่างเดียวเลยคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะ
อืม อืม
แล้วทำไมมันดีขึ้นตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทำกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเมื่อก่อนนี่ชอบเต้นฮูลาฮุปนะคะ
อืม อ่าฮะ
ก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮุปได้เลยค่ะอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าวหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยเราก็บอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นไอ้นี่ด้วยค่ะรองช้ำ
ครับ ครับ
มันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้ำก็ไม่มีนะคะ
อ๋อ ครับ
นิ้วล็อกก็หายนะคะ
อืม
เป็นหลายเรื่อง <laughs> แล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะ
นี่เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ